ตัว พี่ให้ข้อหนึ่งถูกด้วยนะฮะมีบางตัวที่เป็นจำนวนจริงแล้วแล้ว เป็นตรรกยะ ข้อสองก็ใช้ได้มีบางตัวเป็นจำนวนจริงและ บางตัวเป็นจำนวนจริงและเป็นจำนวนตรรกยะเรากำลังพูดถึงตัวนี้อยู่ ใช้บางตัวเหมือนกันมีบางตัว ข้อสาม มีบางตัวของจำนวนจริง มีบางตัวของจำนวนจริง แล้วมีบางตัวของของมันเป็นจำนวนอตรรกยะ พี่ก็ให้ถูกอีก คุณแปลที่คุณแปลมันจะถูกไหม ข้อสี่ มีบางตัวของ ตรรกยะ เป็นจำนวนจริงข้อสี่ถึงให้ผิดชัดเจน บางตัวของตรรกยะเป็นจำนวนเป็นแล้วเป็นจำนวนจริงไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่บางตัวดิทุกตัวของตรรกยะเลยมันเป็นจำนวนจริงทุกตัวของอตรรกยะมันก็เป็นจำนวนจริงหมด มันข้อที่ผิดพี่ให้อยู่ข้อเดียวคือข้อสี่นอกนั้นพี่ให้ว่าใช้ได้หมด นั่นคือตรรกศาสตร์ภาษา ผมไม่ฟันธงว่าหนึ่งในสามข้อใดผิดหนึ่งสองสาม นะฮะข้ามไปที่ข้อสิบเจ็ด สิบเจ็ด ดูข้อสิบเจ็ด ข้อความที่สมบูรณ์กับข้อความถ้า A B เท่ากับศูนย์แล้ว A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์คือข้อความใด พวกเราได้ข้อไหน พวกเราได้ข้อไหน ข้อสิบเจ็ดเขาบอกว่า ถ้า A B เท่ากับศูนย์ แล้ว A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ ประโยคนี้เราเปลี่ยนไงฮะถ้าเช็คสมมูล จากโจทย์มันถ้าแล้วใช่ไหม A B เท่ากับศูนย์แล้ว A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์นี่คือประโยคที่เรามี เราเปลี่ยนรูปเป็นเท่าไหร่ A not not นะ not ประโยคหน้า not ตัวหน้าหรือประโยคหลังอยู่ที่เดิม A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ นี่คือประโยคที่เราสมมูลมา เขาถามว่าสมมูลกับข้อใดเห็นหรือยัง ข้อหนึ่ง A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ แล้ว A B เท่ากับศูนย์ เช็คนิเศษสิได้โทษทีเช็คสมมูลดิ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ เปลี่ยนรูปเป็น not ตัวหน้า not ตัวหน้าเป็น A ไม่เท่ากับศูนย์และ B ไม่เท่ากับศูนย์หรือ A B เท่ากับศูนย์ พอเราเปลี่ยนรูปตรงนี้มามันเท่ากันไหม คนละเรื่องเลยนะไม่ใช่นะครับเพราะว่า A B เท่ากับศูนย์ตรงนี้ไม่เท่ากับศูนย์ดูข้อสอง ดูข้อสอง A เท่ากับศูนย์ และ และ B เท่ากับศูนย์ แล้ว A B เท่ากับศูนย์ เปลี่ยนรูปดูสิน็อตตัวหน้า น็อตตัวหน้า A ไม่เท่ากับศูนย์หรือ B ไม่เท่ากับศูนย์น็อตตัวหน้าหรือตัวหลังคือ A B เท่ากับศูนย์ มันก็ไม่มีแววอีกข้อสาม A ไม่เท่ากับศูนย์ และ B ไม่เท่ากับศูนย์ แล้ว A B ไม่เท่ากับศูนย์ ประโยคนี้นิเสธเปลี่ยนรูปมาเปลี่ยนรูปมาเป็น A นิเสธอ่านเข้าไปครับน็อตตัวหน้านี่คือตัวหน้านี่คือตัวหลัง น็อตตัวหน้า A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ A เท่ากับศูนย์หรือ B เท่ากับศูนย์ หรือ A B ไม่เท่ากับศูนย์ ใช่เปล่า A B ไม่เท่ากับศูนย์ หรือ หรือ A B โอเคมันสลับที่ได้เพราะว่าคำพูดหรือมีคุณว่าในการสลับที่ ได้ข้อสาม ได้ข้อสาม ดูข้อสิบเก้า ประโยคสัญลักษณ์มันใหม่ละ ดูข้อสิบแปดนะครับถ้าเสร็จแล้ว ข้อสิบแปดอ่านโจทย์นะน้องจะใช้ตัวไหนสัญลักษณ์ เก่งได้ตัวไหน เราได้ตัวไหน ข้อสี่ โจทย์ข้อสิบแปดจุดสามนะเราเราลองเราเปลี่ยนเป็นทุกตัวของ x เป็นสมาชิกของ Q นะแล้วทุกตัวของ x เป็นสมาชิกของ R เราเปลี่ยนด้วย มันมี Q Q หมดเลย นะครับ สิบแปดจุดสาม นะครับมันบอกว่าทุกตัวของ x เป็นสมาชิกของ Q แล้วทุกตัวของ x ทุกตัวของ x เป็นสมาชิกของ R เปลี่ยนตัว Q ตัวหลังเป็นตัว R ได้ข้อไหนฟันธง ข้อที่น่าจะตัดออกข้อที่น่าจะตัดออกคือข้อหนึ่งไหม ถูกไหมครับข้อที่ตัดออกก่อนเพื่อนที่เราเห็นว่ามันชัดเจนคือมัน เป็นข้อหนึ่ง ถูกไหมครับบอกว่าทุกตัวที่เป็นจำนวนจริงแล้วเป็นตรรกยะ นะจำนวนจริงแล้วเป็นตรรกยะถ้าเป็นจำนวนจริงแล้วเป็นตรรกยะข้อหนึ่งเราตัดให้ผิดชัดเจนเพราะว่ามันใช้ว่าทุกตัวข้อสอง ทุกตัวของ x ทุกตัวของ x ที่เป็นจำนวนจริง แล้วทุกตัวของมันเป็นจำนวน ตรรกยะ มันก็ไม่จำเป็นอีกอันนี้ชัดเจนใช่ไหมครับบอกทุกตัวของมัน นะฮะ ข้อที่เราให้เหลือไว้ก็คือข้อ สามกับข้อสี่พี่ให้ได้เป็นจริงข้อสามข้อสี่แต่ให้น้ำหนักข้อสาม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็มีความถูกต้องอยู่ ก็เลยไม่ตัดทิ้งทั้งข้อสามข้อสี่ นะครับ มันเป็นประโยคสัญลักษณ์ที่เราเลือกใช้ เห็นด้วยไหมว่าข้อหนึ่งมีใครตอบออกชัดเจนมีใครตอบข้อสามข้อสี่บ้างเมื่อกี้ มีไหมมีใครตอบหนึ่งกับสองหนึ่งสองมันตอบไม่ได้ชัดเจนนะครับเพราะว่าทุกตัวของจริงเป็นแล้วเป็นตรรกยะมันใช้ว่าทุกตัวคุม มันก็เลยไม่จำเป็นเพราะเป็นบางตัวเท่านั้นนะครับ พี่ตอบข้อสามข้อสี่นะ ข้อสิบเก้า ถ้าเราพูดถึงวลีบอกปริมาณวลีบอกปริมาณ universe ของมันให้มาสามตัว คือเซตของลบหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เซตของลบหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งมันบอกว่าทุกตัวของ x ทุกตัวของ x x กำลังสองมากกว่าศูนย์ x กำลังสองมากกว่าศูนย์ สอง มีบางตัวของ x ที่ x กำลังสองน้อยกว่าศูนย์ สาม ทุกตัวของ x ที่ x บวกหนึ่งเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ มากกว่า มากกว่าศูนย์ สี่ มีบางตัวของ x ที่ x ลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ นะเท่ากับศูนย์ เวลาเราเจอวลีบอกปริมาณตรงนี้น้องจะต้องเอาทุกตัวที่อยู่ใน universe นะครับเพราะมันใช้ว่าทุกตัว ต้องเอาทุกตัวที่เป็นสมาชิกของ universe มาทดสอบเช่นถ้าเราเอาลบหนึ่งมาใส่ จริงไหม ลบหนึ่งยกกำลังสองมากกว่าศูนย์ไหม มากกว่าประโยคนี้จริงถ้าน้องเอาศูนย์มาใส่ ศูนย์มากกว่าศูนย์ไหม ศูนย์มากกว่าศูนย์ไหม มาอ่าศูนย์มากกว่าศูนย์ไหมศูนย์มากกว่าศูนย์ไหม ถ้าเราเอาลบหนึ่งมากำลังสองเนี่ยมันมากกว่าศูนย์อันนี้จริงใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราเอาศูนย์มากำลังสองนี่มันมากกว่าศูนย์ไหมล่ะมันไม่มากกว่ามันผิดแต่ถ้าเอาหนึ่งมายกกำลังสองมันมากกว่าศูนย์ไหมจริง อย่างนี้มันไม่อไงครับมันขาดอยู่ตึงประโยค คำว่าอแปลว่าต้องครบทุกๆประโยคแต่ถ้าเอาตัวนี้มาแทนในประโยคนี้ปุ๊บมันจะไม่จริงมันก็ไม่อมันไม่ครบมันก็หนึ่งไม่ใช่เพราะมันใช้ว่า for all แต่ถ้าใช้ for some ล่ะ ถ้าใช้ for some มันก็มีเป็นตัวย่อยสามตัวแล้วก็เอาตัวย่อยมาแทนลบหนึ่งกำลังสอง มันน้อยกว่าศูนย์ไหม นะมันไม่น้อยกว่าประโยคนี้ก็ผิดอีก แต่ถ้าเอาศูนย์มายกกำลังสองมันน้อยกว่าศูนย์ไหมมันก็ไม่น้อยกว่าศูนย์ก็ผิดอีก ตัวสุดท้ายเอาหนึ่งมาใส่ หนึ่งกำลังสองมันก็ไม่น้อยกว่าศูนย์ก็ผิดอีกแปลว่าไม่มีแม้แต่ประโยคเดียวบางตัวขอเพียงบางประโยคบางเหตุผลบางตัวเหตุผล ต้องจริงแต่ตรงนี้เราแทนแล้วทุกๆตัวที่ให้มาไม่จริงแม้แต่ประโยคเดียวก็แสดงว่าไม่จริงเลย For some ขอเพียงหนึ่งประโยคใช่ไหมขอเพียงหนึ่งประโยคต้องจริง ขอเพียงหนึ่งประโยคต้องจริง ตรงนี้ล่ะเอาลบหนึ่งใส่เข้าไป เอาลบหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งมากกว่าศูนย์ไหม ไม่นะครับไม่เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นผิดทันทีเมื่อผิดมันก็ไม่ออแล้วก็จบไป เมื่อผิดมันก็ไม่ออแล้วก็จบไปแต่ถ้าเราใช้บางตัวตรงนี้แหละครับ ได้ไหม เอาหนึ่งมาใส่ขอเพียงบางตัวนะเอาหนึ่งมาใส่หนึ่งลบหนึ่งมากกว่าเท่ากับศูนย์ศูนย์มากกว่าเท่ากับศูนย์จริงจริงก็จบเลย ข้อนี้ก็ถูกต้องไปเพราะขอเพียงบางประโยคบางเหตุผลบาง สมาชิกแทนให้เป็นจริงได้ นะครับข้อ ยี่สิบ นิเสธของข้อความ นิเสธของข้อความ ข้อยี่สิบน่าจะชัวร์ได้แล้ว ข้อยี่สิบ น้องเก่งข้อยี่สิบตอบตัวไหน เก่งเอ้ยข้อยี่สิบตอบตัวไหนน้องยาวล่ะปังเค้ก ข้อยี่สิบตอบตัวไหน ข้อสี่ มีใครยังไม่ทำ ข้อยี่สิบ นิเสธของข้อความอีกแล้วครับท่าน root x เท่ากับ x แล้ว x เท่ากับศูนย์หรือ x มากกว่าศูนย์ นี่คือโจทย์เปลี่ยนรูปโจทย์เป็น น็อตอัดเข้าไปกลายเป็น root x ไม่เท่ากับ x หรือ x เท่ากับศูนย์หรือ x มากกว่าศูนย์ นิเสธของมันก็เลยกลายเป็นสร้างนิเสธยืนนะครับสร้างนิเสธยืนไว้กลายเป็น root x เท่ากับ x และ x ไม่เท่ากับศูนย์และ x ไม่มากกว่าศูนย์ก็แปลว่าน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นี่คือโจทย์เริ่มต้นที่เรามีอยู่ เช็ค choice ที่ตรงไหนตรงกันบ้าง เขาบอกว่า root x เท่ากับ x แล้ว x เท่ากับศูนย์หรือ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ถ้าเราเปลี่ยนรูป not ตัวหน้า not ตัวหน้าหรือตัวหลัง x เท่ากับศูนย์หรือ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์เห็นแล้วมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่แล้วก็สอง เราเปลี่ยนตรงนี้มาเป็นนิเสธเพราะนั้นก็เอาโจทย์มาเปลี่ยนว่าตรงกันไหมข้อสอง root x เท่ากับ x แล้ว x ไม่เท่ากับศูนย์และ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ not ตัวหน้า not ตัวหน้าก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมครับ x ไม่เท่ากับสี่หรือ x ไม่เท่ากับศูนย์และ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตอนนี้ก็ไม่ใช่อีกแล้วเพราะว่าตัวแรกไม่ใช่ดูข้อสาม ดูแวบๆข้อสาม มันต้องการนิเสธของข้อความ ข้อไหนเนี่ยข้อสามก็ เราผิดพลาดประการไหนหรือเปล่านี่ ถ้า root x แล้วหรืออ่าโอเค เปลี่ยนรูป not ตัวหน้าหรือตัวหลังโอเค เอานิเสธอัดเข้ามา ใช่นี่เป็นนิเสธของโจทย์ของโจทย์ข้อนี้ แล้วตัวไหนบ้างตรงกับตรงนี้นิเสธ มีไหม มีไหม ข้อสามก็ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ ข้อสี่ใช่ไหม ข้อสี่ได้ข้อสี่นะฮะได้ข้อสี่ ข้อสามไม่ใช่ข้อสี่มันใช้ตัวเชื่อมและ root x เท่ากับ x และ x ไม่เท่ากับศูนย์และ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ ตรงกันเป๊ะข้อสี่ ข้อสี่ ข้อห้าใครข้อยี่สิบเอ็ดใครมั่นใจมั่งข้อยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ A เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ power set A เป็นสับเซตของ power B และ power B ไม่เท่ากับ เซตของเซตว่าง ข้อหนึ่ง A ไม่เป็นสับเซตของ B ก็ต่อเมื่อ power ของ A เป็นสับเซตของ power ของ B และ power ของ B เท่ากับเซตของเซตว่าง เราสัญญาว่าถ้าเราต้องการสร้าง